เข้าช่วง มีปัญหาปรึกษาเฮีย
สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆเนี่ยที่กำลังหางาน แล้วก็สนใจในงานตัวแทนประกันชีวิตหรืองานที่ปรึกษาทางด้านการเงิน ก็มักจะมีคำถามนะครับ ถามผมว่างานประกันน่ะยากไหมทำยากไหมรายได้เยอะไหมต้องทำอะไรบ้าง มีอะไร support บ้าง blah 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 เต็มไปหมด มีปัญหาปรึกษาเฮียใน อี พี นี้เลยเอาคำถามทั้งหมดเนี่ยมาตอบทีเดียวเลย ก่อนจะไปรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆ ที่จะมีในต่อๆไป ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ สำหรับคำถามที่พบบ่อยมากที่สุดเลยครับ งานประกันยากไหมครับ ยากมากเลยครับ ถ้าคุณไปเน้นที่ความคาดหวัง เน้นความคาดหวังหมายความว่ายังไง เพื่อนคนนี้ฉันสนิท พี่คนนี้ฉันสนิท เขาต้องซื้อฉันแน่ๆเลย ถ้าฉันไปปุ๊บพูดอะไรเขาต้องซื้อแน่ๆ คือไปคาดหวังว่าเอาความสนิทของตัวเอง เอา relationship ของตัวเอง แล้วคิดว่าเขาต้องซื้อ แล้วปรากฏว่าพอเอาเข้าจริง เขาไม่ตัดสินใจหรือเขาไม่ซื้อหรือเกิดการปฏิเสธ ก็รู้สึกหน่อย แล้วก็ออกจากอาชีพนี้ไป จริงๆแล้วเนี่ยการจะซื้อประกันมันประกอบไปด้วยสามเรื่อง หนึ่ง คนขายพร้อม สอง คนซื้อพร้อม สาม สินค้าพร้อม สินค้าพร้อมนี่พร้อมอยู่แล้วล่ะ บริษัทเขาทำมาดีอยู่แล้ว เหลือสองอย่างคือคนขายกับคนซื้อคนขายพร้อมไหม คือ skill คุณพร้อมไหม คุณพร้อมที่จะอธิบายจนลูกค้าเข้าใจไม่เกิดข้อสงสัย หรือในกรณีเกิดข้อสงสัย คุณตอบเขาได้ไหม เพื่อทำให้เขาเนี่ยหายสงสัย อันนี้คือคนขายพร้อมไหม ถามก่อน และก็คนซื้อพร้อมไหม ต้องมองอย่างนี้ครับ ความพร้อมประกอบด้วยสองเรื่อง เงินพร้อมสุขภาพไม่พร้อมซื้อไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยความพร้อมของลูกค้าเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ พอเราคาดหวังว่าเขาจะซื้อแน่ๆ แต่พอไปหน้างานแล้วเจอลูกค้าปฏิเสธก็มีความรู้สึกหน่อย บางทีลูกค้าอาจจะไม่พร้อม แต่การที่ลูกค้าไม่พร้อมเขาไม่จำเป็นต้องบอกคุณหมดว่าเขาไม่พร้อมด้วยเรื่องอะไร บางทีก็เป็นเรื่องส่วนตัว แต่คำว่าลูกค้าไม่พร้อมไม่ได้แปลว่าเขาไม่ตัดสินใจจะซื้อในโอกาสหน้า คุณต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ ดังนั้นความคาดหวังเนี่ยทำร้ายตัวแทนมาเยอะมากแล้วครับ อันที่สองครับ ยากแน่นอนถ้าคุณเน้นขายที่ผลประโยชน์ตัวเอง ไม่ได้เน้นที่ผลประโยชน์ลูกค้า เน้นผลประโยชน์ตัวเองหมายหมายถึงอะไร คุณเน้นในแบบที่คุณฝึกมาในแบบที่คุณชำนาญในแบบที่คุณพูดจนคล่องปาก แต่คุณลืมไปดูไว้ว่าลูกค้ารายนี้อาจจะไม่เหมาะกับแบบที่คุณเตรียมมา แต่คุณก็เตรียมอยู่แต่แบบนั้น เพราะแบบนั้นเป็นอะไรที่คุณถนัด หรืออาจจะเป็นแบบที่มีให้ผลประโยชน์ต่อตัวคุณนะสูง แต่ต่อตัวลูกค้า ไม่สูง ดังนั้นผลประโยชน์แบบนี้มันไม่ win-win คือเน้นที่ตัวเราไม่ได้เน้นที่ตัวลูกค้า ดังนั้นเวลาจะไปขายลูกค้าก็จะปฏิเสธ เพราะคุณเกาไม่ถูกที่คัน ลูกค้าก็เลยไม่ซื้อ เพราะว่าแบบประกันไม่ตอบโจทย์แบบนี้ยากแน่นอน อันที่สามยากมากเลยครับ ถ้าคุณตื้อลูกค้าขายประกันด้วยการตื้อ ตื้อคือไปดักพบดักรอดักโทรทำยังไงก็ได้ให้เราได้เจอลูกค้าและให้ลูกค้าให้เวลากับเรา แต่พอลูกค้าให้เวลากับเราปุ๊บ เราก็กลวงกลวง จริงๆแล้วคำว่าตื้อกับคำว่าพยายามมันคล้ายกัน แต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน คล้ายกันคือความพยายามกับการตื้อคือการทำให้ได้มาซึ่งเวลาของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการลูกค้าเปิดโอกาสให้พูดทางออนไลน์ เปิดวิดีโอคอลคุยกัน หรือว่าเป็นการไปพบกัน face to face อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าตื้อคือคุณกลวงมากเลย คุณให้ผลประโยชน์ลูกค้าเนี่ยได้น้อยกว่าเวลาที่ลูกค้าให้อะคือลูกค้าอุตส่าห์สละเวลามีค่าให้คุณแล้วแต่คุณกลวง คุณไม่มีอะไร คุณไม่มีคำแนะนำที่จะไปตอบโจทย์ลูกค้าได้ แบบนี้เรียกว่าตื้อ เพราะว่าได้มาซึ่งเวลาแต่ใช้เวลาไม่เป็น แล้วก็ไปทำลายเวลาลูกค้า ลูกค้าเลยเสียเวลา แต่ถ้าพยายามหมายความว่าคุณได้มาเหมือนกัน ได้เวลาลูกค้ามา แล้วคุณสามารถที่จะเสนอแผนการเงินแผนประกันที่ตอบโจทย์ลูกค้าแล้วทำให้ลูกค้าได้ประโยชน์ คุ้มค่ากับเวลาที่เขาให้ อย่างนี้เรียกว่าพยายาม เห็นไหมครับ ตื้อกับพยายามคล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกัน ข้อต่อไปครับ ยากมากถ้าคุณไม่ได้ขาย มันมีสองคำครับ ขายไม่ได้กับไม่ได้ขาย จากประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปีในธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตัวแทนไม่ได้ขาย ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ ถ้าขายแล้วส่วนใหญ่จะได้ เหตุผลก็คือเราขายบนเรื่องความเป็นจริง เกิดแก่เจ็บตายลูกค้าเกิดแล้วยังไงก็ต้องแก่ ยังไงก็ต้องเจ็บ ยังไงก็ต้องตาย แก่กับเจ็บเนี่ยนำมาซึ่งเจ็บป่วยอะไรต่างๆ ซึ่งต้องใช้เงินมหาศาล แทนที่จะออกเงินตัวเองให้ third party เช่นบริษัทประกันมาจ่ายโรงพยาบาล คือถ้าเราพูดบนเหตุเหตุผลแบบนี้มันเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ และการจ่ายค่าเบี้ยประกันซื้อสุขภาพ มันย่อมดีกว่าเราควักกระเป๋าจ่ายค่ารักษาสุขภาพที่ทางโรงพยาบาลเขาชาร์จเรา อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย และถ้าเราคุยอย่างนี้กับลูกค้าทำไมลูกค้าจะไม่ซื้อ กับอีกเรื่องหนึ่งลูกค้าทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามยังไงก็ต้องตาย ตายไปเฉยๆ กับตายโดยทิ้งมรดกไว้ทิ้งเงินไว้ทิ้งคุณค่าของตัวเองไว้ให้ลูกหลานที่ตีออกมาเป็นเช็คจากการมรณะของลูกค้า คือพูดอย่างเงี้ยถ้าพูดบนความเข้าใจ ผมเชื่อว่าคนฟังแล้วเข้าใจ เออ ทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ตายไป แล้วเท่ากับศูนย์หรือตายไปแล้วทิ้งเงินให้ครอบครัวหนึ่งล้านสองล้านห้าล้านสิบล้านร้อยล้าน อะไรมีประโยชน์กว่ากัน ถ้าคุยให้ลูกค้าเข้าใจยังไงลูกค้าซื้อแน่นอนผมรับประกันไม่งั้นผมอยู่มาไม่ได้ยี่สิบกว่าปีแต่ตัวแทนที่บอกว่างานนี้ยากเพราะว่าเอาแต่นั่งคิดอยู่ที่บ้านเอาแต่นั่งวางแผนแต่ไม่ได้ออกไปพบลูกค้าแล้วพอไปเจอลูกค้าลูกค้าตอบปฏิเสธก็จะมาตีโพยตีพายว่าขายยากจริงๆแล้วเนี่ยคำตอบลูกค้ามีสามอันคือ yes ซื้อเลย no ไม่ซื้อกับ not now จริงๆแล้วอะไรเยอะสุด not now เยอะสุดครับลูกค้าไม่พร้อมแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ซื้อ yes ลองมา no นี่น้อยมาก no นี่คือเกลียดไอ้ตัวแทนคนนี้มากถ้าเป็นตัวแทนคนนี้ไม่ซื้อแน่นอนหรือเกลียดบริษัทนี้มากถ้าเป็นบริษัทนี้ไม่ซื้อแน่นอนไอ้เกลียดบริษัทเนี่ยอธิบายให้เข้าใจได้บริษัทไม่ได้ไปทำอะไรลูกค้าแน่นอนแต่ส่วนใหญ่คนที่ทำให้ลูกค้าเจ็บปวดคือตัวแทน ดังนั้นถ้าเราไปแก้ตรงนั้นได้หรือแก้ที่ตัวเราเองได้ว่าเรากับลูกค้าคนนั้นเคยมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือเรื่องบาดหมางอะไรเคลียร์ตรงนี้ให้ชัดผมเชื่อว่า จะไม่มีคำว่า no จากปากลูกค้าจะมี yes กับ not now ดังนั้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้ก็ไม่ยากครับและสุดท้ายครับงานนี้ยากแน่นอนถ้าคุณทำเป็นงานเสริม คือจริงๆแล้วงานประกันเป็นวิชาชีพต้องมีจรรยาบรรณต้องมีความใส่ใจต้องมีความทุ่มเทต้องมีการพัฒนา ผมไม่ค่อยเห็นใครทุ่มเทมากๆบนงานเสริม ถ้าเราคิดว่างานนี้เป็นงานเสริมเป็นงานอดิเรกผมว่า งานนี้ยากแน่นอนเพราะว่าลูกค้าก็รับรู้ได้เหมือนกันลูกค้าส่งเบี้ยปีละ สองหมื่น กว่ายี่สิบปีมันคือ ห้าแสน ส่งเบี้ยปีละ ห้าหมื่น กว่ายี่สิบปีคือล้านหนึ่งใครจะซื้อของหลายแสนกับหลายล้านกับคนที่ไม่โฟกัสกับคนที่มองว่านี่เป็น just แค่งานเสริมหรืองานอดิเรกหรือแค่หาค่าขนมคนก็ต้องวางเงินวางอนาคตไว้กับมืออาชีพดังนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าทำงานนี้เป็นงานเสริมตัวเราบอกตัวเองไม่ว่าแต่ตัวเราเองไปเล่าให้ลูกค้าฟังว่าอ๋องานหลักเราคือแบบนี้แบบนั้นแต่เรามาทำงานนี้เป็นงานเสริมผมว่าโอกาสที่ลูกค้าจะควักเงินแล้วมาซื้อกับตัวแทนที่ทำว่านี่คือเป็นงานพาร์ทไทม์ผมว่ายากมากครับดังนั้นถ้าคุณไปบอกลูกค้าไป present ว่างานตัวแทนประกันชีวิตเป็นงานเสริมแล้วคุณขายได้ผมว่าคุณนี่โชคดีสุดๆและจริงๆแล้วเพราะลูกค้าเมตตาแต่เอาจริงๆในความเป็นจริง คุณจะขายงานได้ยากมากคุณต้องทำเป็นงานหลักคุณต้องโฟกัสคุณต้องพัฒนาต้องมีความใส่ใจต้องมี skill ให้สมกับที่ลูกค้าไว้วางใจดังนั้นการทำงานนี้เป็นงานเสริมผมว่า คุณจะรู้สึกว่างานนี้ยิ่งทำยิ่งยากครับ เอาล่ะตะกี้เราฟังในมุมยากไปละ ในมุมง่าย งานนี้ง่ายมากครับ ถ้าคุณมีทัศนคติที่เป็นบวก แล้วก็มีความเป็นผู้ให้ งานนี้เนี่ย งานที่ปรึกษาคืองานเป็นผู้ให้ เราให้ความรู้ลูกค้า เราให้แผนกับลูกค้า ลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจ ผมเชื่อว่า เรียกว่าทุกคนมีความรู้ ทุกคนสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่เราสื่อได้ ถ้าเราสื่อในความเป็นจริง ในเรื่องความตรงไปตรงมา ฟังปัญหาลูกค้า แล้วหา solution ที่มันตอบโจทย์ได้ แล้วบนงบที่เรียกว่าลูกค้าไหว ทำไมลูกค้าจะไม่ซื้อ มันเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่างานนี้ถ้าทัศนคติตรง แล้วเรามีความเป็นผู้ให้ใช้ความรักเป็นตัวนำ เรารู้ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือเกิดจากการทุพพลภาพ เกิดจากอุบัติเหตุพวกนี้ มันใช้ค่าใช้จ่ายที่เยอะมาก แล้วมันไม่รู้ด้วยว่าจะไปจบตรงไหน ถ้าเรามีตัวหนึ่งที่ไปคุ้มครอง มีอะไรก็ตามที่ไปโอนย้ายความเสี่ยงมา ทำไมเขาจะไม่เอา ข้างนอกนะครับ ถ้าเราไปร้านหนังสือแผงหนังสือ หรือเราดูใน YouTube ดูในสื่อต่างๆ วิธีการหาเงินวิธีการลงทุนมีเป็นร้อยเป็นพัน แต่วิธีโอนย้ายความเสี่ยงก็มีประกันนี่แหละครับ ดังนั้นถ้าเราพูดให้ถูกทัศนคติเราถูก แล้วเราก็สามารถสื่อสารให้ถูกต้อง ผมเชื่อว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อแน่นอนครับ เราไม่ต้องขาย เราแค่บอกและลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจ อาชีพนี้ง่ายมากครับ ถ้าเราเป็นมืออาชีพพอ ถ้าเราหมั่นฝึกฝนหมั่นฝึก skill คนที่พูดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หนึ่งครั้งกับพูดเรื่องนั้นหนึ่งร้อยครั้ง พูดร้อยครั้งย่อมคล่องกว่า ย่อมมีมุมมองที่มากกว่า ประกันเหมือนกันครับ ถ้าเราฝึกฝน เราพบคน เรานำเสนอ จริงๆแล้ว pattern ในการคุยเรื่องของการวางแผนชีวิต มันมีไม่กี่ pattern หรอกครับ คนเราตั้งแต่เกิดจนตายต้องการอะไร มีปัญหาตรงไหน ขาดอะไร อะไรคือความเสี่ยง แล้วอะไรไปช่วยแก้ปัญหา ถ้าเราพูดบนสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ แล้วก็หาข้อมูลมาให้ลูกค้าเห็นมาตัดสินใจ หาทางเลือกหา option ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจ บนงบประมาณที่จำกัดของลูกค้า ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถที่จะแสดงแบบนี้ได้ สามารถ present สามารถสื่อสารแบบนี้ได้ ลูกค้าตัดสินใจแน่นอน แต่ก่อนอื่น คุณเป็นตัวแทนที่เป็นมืออาชีพไหม ที่มี skill พอไหม ที่มีความรู้ความรอบรู้มากพอไหม ต้องถามตัวเองครับ และสุดท้ายง่ายมากครับ ถ้าคุณเชื่อในสถิติ สถิติคือ ทำมากได้มากมันเป็นสถิติพบคนสิบคน โอกาสที่คนจะซื้อมีเท่าไหร่ ยิ่งพบมากสถิติยิ่งมาก เพราะว่าต้องบอกว่าการซื้อการขายจะเกิดขึ้น มันต้องพร้อมทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขาย สถิติจะเป็นตัวที่ทำให้เจอความพร้อมทางฝั่งผู้ขายมากขึ้น ยิ่งทำมากยิ่งเจอสถิติการขายได้มาก ถ้าคุณเชื่อในสถิติ ผมเชื่อว่างานนี้จะเป็นงานที่สนุก แล้วก็ไม่ยากเลยครับ ครับคำถามแรกคืองานนี้ยากไหมตอบไปแล้วคำถามที่สองที่พบบ่อยเลยครับ รายได้เยอะไหม ผมตอบแบบนี้ครับทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ไม่ทำไม่ได้ แต่ก็ไม่เสีย ถามผมว่าเยอะไหมน้อยไหมอะไรไหม ผมตอบคำสั้นๆ มันแฟร์ทำมากย่อมได้มาก คุณบริหารจัดการเวลาของคุณ คุณพบคนมาก คุณนำเสนอมาก โอกาสสถิติอย่างที่ผมพูดไว้ โอกาสที่ลูกค้าจะซื้อก็มาก คุณทำน้อย คุณก็ได้น้อย มันเป็นเรื่องปกติ แต่มันมีความแฟร์ อย่างน้อยงานนี้ไม่มีเพดานเรื่องรายได้ ไม่จำกัดเวลาในการทำงานของคุณ ถ้าลูกค้าคุณเป็นพ่อค้าที่อยู่ในตลาดสดตอนเช้า คุณอาจจะเริ่มงานตอนตีสี่แล้วไปจบงานตอนสิบโมงเช้า หรือลูกค้าคุณเป็นคนที่ทำงานกลางคืน คุณอาจจะไปเริ่มงานเอาตอนสี่ห้าทุ่มไปจบเอาตอนตีสองตีสาม คุณสามารถเลือกเวลาทำงานได้ แล้วคุณก็สามารถบริหารจัดการเวลาได้ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ไม่ทำไม่ได้ ผมว่านี่แหละครับ แฟร์ที่สุด อีกคำถามหนึ่งครับที่มาพร้อมกับเรื่องรายได้เยอะไหมคือ มั่นคงไหมอะทำงานนี้เราสามารถอยู่ในอาชีพนี้ได้นานไหม ผมตอบได้เลยมั่นคงครับ ในฐานะตัวแทนคุณมีทั้ง Active Income Active Income คือ Commission ที่คุณได้โบนัส ถือว่าเป็น Active Income Passive มีไหมมีครับ ค่า Commission จากเบี้ยปีต่อ คุณมีเงินเดือน อันนี้ถือเป็น Passive Income ในขณะเดียวกันถามว่ามั่นคงไหมในฐานะตัวแทน คุณมี Active Income คุณมี Passive Income แล้วคุณยังสามารถกำหนดอายุเกษียณของคุณได้ ไม่มีใครมาบอกคุณว่า หกสิบ ปีแล้วนะ คุณต้องเตรียมเกษียณไม่มี คุณเกษียณได้ตราบเท่าที่คุณพอใจ คุณอยากจะเกษียณ ห้าสิบ ก็ ห้าสิบ คุณอยากจะเกษียณ เจ็ดสิบ ก็ เจ็ดสิบ ตราบที่คุณยังทำงานและมีประโยชน์และทำงานได้ แล้วความมั่นคงของตัวแทนอยู่ที่จำนวนลูกค้า ถ้าคุณยังมีลูกค้า คุณยังมีผู้สนับสนุน คุณจะมั่นคง อาชีพคุณจะไม่มีวันล้ม ในอีกบทบาทหนึ่ง ถ้าคุณเป็นผู้บริหาร ความมั่นคงก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก เพราะว่าคุณยังมีลูกทีม คุณมีหน่วย under และคุณก็ยังมีลูกค้า คุณมีหลายส่วนมาช่วยกันค้ำยันความมั่นคงของคุณ แปลว่างานนี้ได้ทั้งมั่งคั่งและมั่นคง อันนี้การันตีครับ คำถามต่อไปครับ แล้วถ้าอยากเป็นตัวแทนหรืออยากเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ต้องทำยังไง ตอบง่ายมากครับ พอคุณกดติดตาม มันจะมีช่องทางการติดต่อ อย่างแรกเรา inbox มาคุยกัน add ไลน์กัน คุยกันผ่านวิดีโอคอลก็ได้ครับ เพื่อเป็นการทำความรู้จักกัน ถ้าโอเค คุณโอเค ผมโอเค นัดเจอกันครับ Face to Face มาสัมภาษณ์กัน หลังจากนั้นเข้าสู่ขบวนการสอบ สอบปุ๊บมีการ training ไปตามระบบ ออกใบอนุญาต มีการสอนงาน แล้วเราก็ ไปทำตลาดด้วยกัน แค่นี้เองครับ ง่ายนิดเดียว เป็นอาชีพที่สมัครไม่ยาก ขอให้คุณตัดสินใจเท่านั้นเอง ไม่ยากครับ คำถามสุดท้ายครับ สมัครเข้ามาแล้ว เป็นตัวแทนแล้วต้องทำอะไรหน้าที่ตัวแทน สำหรับผม ผมนิยามออกมาเป็นสี่เรื่องหลักๆครับ ผมใช้คำว่า A S M S A คือ Active ครับ A ตัวแรกคือ Active Active คือการทำงานครับ คุณต้องทำงาน คือเข้ามาแล้วก็ต้องทำงาน ถูกไหมครับ ไม่งั้นจะเข้ามาเพื่ออะไร เข้ามาคุณทำงานออกพบปะลูกค้าออกขายออกทำการตลาดออกทำการขาย อันนี้เพื่อไปพบคน เพราะว่างานเราคือการออกไปพบคนออกไปนำเสนอออกไปวางแผน อันนี้คือ Active คือคุณต้องทำงาน สอง ตัว S ก็คือ Service ครับ งานเราความเป็นมืออาชีพของเรามีไว้เพื่อบริการลูกค้า ทักษะต่างๆของเราเอาไว้เพื่อบริการลูกค้า ลูกค้าที่ซื้อประกันหรือลูกค้าที่วางแผนการลงทุนวางแผนชีวิตกับเรา เขาอยากจะได้คำปรึกษา เขาอยากจะได้บริการหลังการขาย ดังนั้นบริการหลังการขายเป็นหัวใจในการทำงาน ส่วนตัว M ผมหมายถึง Market Expansion ก็ต้องขยายตลาด หน้าที่เราคือการขยายตลาด คนใช้ดีแล้วบอกต่อ เราขยายตลาด เราสร้างสัมพันธภาพที่ดี สร้าง relationship สร้าง community ใหม่ๆ เพื่อทำให้ตลาดเรามีต่อไป เรามีหน้าที่ออกไปบริการคน ออกไปนำเสนอผลิตภัณฑ์เราให้ ออกไปวางแผน ออกไปช่วยวางแผน ออกไปช่วยแก้ปัญหาให้เขา ดังนั้นการขยายตลาดก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของเรา และ S ตัวสุดท้ายหมายถึง Skill Development คุณต้องมีการพัฒนาทักษะความชำนาญ คือเราจะเป็นมืออาชีพ คำว่ามืออาชีพไม่ใช่แปลว่าหยุดอยู่กับที่ เราต้องหาความรู้ ความรู้ในห้องเรียน ความรู้ในตำรา ความรู้ในทฤษฎี ความรู้จากสนามจริง ความรู้จากในช่องทางออนไลน์อื่นๆ ความรู้จากการไปพบปะผู้รู้ การพูดคุย ทั้งหมดถือเป็นความรู้ เราจำเป็นต้องเป็นมืออาชีพ เพราะมืออาชีพเท่านั้นที่จะดูแลลูกค้าเราได้ดีที่สุดครับ อันนี้คือหน้าที่ตัวแทนหลักๆ เป็นไงครับ จากคำถามที่ถามเข้ามา ผมก็รวมกันมามัดรวมกัน แล้วก็ตอบในทีเดียว เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจและหายสงสัย ผมเชื่อว่าจากคำตอบตรงนี้ จากการที่ฟังคลิปตรงนี้ เพื่อนๆน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะลองเข้ามาทำงานนี้หรือไม่ แต่ผมเชื่อว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะทำไม่ทำอย่างแรกเลยคือตัดสินใจเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อน ด้วยการ inbox มาคุยกัน แล้วไว้พบกันนะครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ